โอ้ยังบ่ตายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว สบายดีทุกคน มาพบกันคือเก่ากับ Mr BOUD หาเลาะแนวกิน มื้อนี้แม่นเฮาจะพากันมาเฝ้ายิงฮอก เฝ้าอยู่ต้นกกทอง เฝ้าเบิ่งว่ามันสิมากินบ่ เพราะว่าดอกดอกทองนี่มันตัวฮอกมักกินนะ เลาะป่ามื้อนั้นก็เลยเห็น เห็นแล้วก็เลยลองมาเบิ่งลองมาทาเบิ่ง ว่าฮอกสิมาให้ยิงบ่เนาะ มาเบิ่งว่า มาท่าเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้ยิงบ่มื้อนี้ เวลาที่ฮอกมาแม่นเฮาคือสิบ่สร้างถ่ายให้เบิ่ง กับตอนยิงเนาะ มีแต่ว่า เฝ้ายิงแล้ว ได้แต้มหรือบ่ได้แต้มก็ค่อยสรุปให้เบิ่ง ว่าสิพอได้โตบ่เนาะ สิมานบ่ มื้อนี้ สำหรับปืนของเฮาก็แม่น อีแก๊ปคือเก่า อีแก๊ปสั้นเฮาเนาะ ลองเบิ่งว่าสิได้ยิงบ่มื้อนี้ เอ้าจะได้ก็ลุ้นไปนำกันเนาะว่าสิได้บ่ มื้อหนึ่งจึงสรุปแต้มให้เบิ่งคันถ่ายได้ก็สิถ่ายให้ เบิ่งคันว่าถ่ายบ่ได้ก็แม่นท่าสรุปแต้มอย่างเดียวเนาะ เพราะว่ามันมาค่ำเด้ และอีกอย่างเราถ่ายก็เราเปิดไฟบ่ได้เนาะ ถ้าเปิดไฟได้ถ้าเปิดไฟก็ฮอกย้านฮอกสิบ่มาเนาะ นะลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่ อันนี้เนาะดอกทอง ลุ้นอยู่บักหลาย แต่ละท้องถิ่นเขาเอิ้นดอกหยังก็บ่รู้เนาะแต่อยู่พี่เขาเอิ้นดอกทอง นี่ต้นของมันก็ บ่สูงปานใด แล้วอยู่ตามอ้อมข้างมันมีมักปีเนาะมีมักกล้วยเด้ ก็ท่าลุ้นเบิ่งว่าสิ มาบ่ฮอกมาให้ยิงบ่ เอ้าลุ้นไปนำกันเลย ได้นกตัวหนึง นางถ่ายิงหอก แต่มันบินมากกทอง ก็เลยยิง ได้นกหนึ่งตัว หมานอยู่ ถามเบิ่งนำกันว่าสิได้อีกบ่ อ่ะถือว่ามันคือจิบ่มาแล้วแหละหอกเนาะ เฮาได้ยิงสองบาท ตอน ยังบ่ทันมืดนี่ถ่ายเอาเนาะแต่ว่าค่ำมาถ่ายก็บ่เห็นคือเก่า เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ฮอกนี่มันมามืดมาค่ำนะ ได้ยิงสองบาท ตกถึงสองตัว เดี๋ยวจะไปพาไปชอกเบิ่งว่า ที่ได้บ่เนาะ คือสุดแล้วมายิงก็ ตกอยู่แต่ไปชอกบ่เห็น เอาลองไปเบิ่งเทื่อนี้เบิ่งจีเห็นบ่ ไปพากันไปชอกเบิ่งไป อ้าวเฮายิงอยู่เทิงนี่เนาะ น่าจะตกแถวนี้ โอ้ยังบ่ตายยังบ่ตายยังบ่ตาย โอ้ยังบ่ตายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ไป เอามาลุ้นเบิ่งตัวที่สอง จะเห็นบ่ มันยิงอยู่กกมันนี่ โอ้เห็นแล้ว อ่ะได้หนึ่งตัว ว้าตัวเมื่อกี้บ่ตายซ้ำ แล่นไปแล่นมาอยู่ อ๋อเสียดายเสียดาย ไป ในตัวนึงก็เอา
เพิ่นนัดบนหนึงตัวเองไปคลองบนหนึงอีก
เอาถือว่า
อ้าวคือมึงไปรีดเต้นี่ยังโง่
การเฝ้ายิงหอกเฮามัน
นี่สุกกินข้าวเลยค่อยไปกันเลยนะ
ยิงสอง บาท ได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งบ่ตายได้ไล่เอาไล่ก็บ่ได้ นี่มาจวบทีมงานเฮาผ่านกึ่งผ่านพง
อืมจันเลย จัน นี่กันไปนำสตอนบ่ต้องเอามีดอายไปเด้อมันบ่เหมาะสมจักหน่อยนะ
ผ่านมวลเนาะ
<laughs> ดูกับการปาดชิ้น
ผ่านมวลนี่ได้สามตัว
โอ้ของแท้สุดนะคือ
ผ่านกึ่งได้ตัวหนึ่ง
จันเลย
ยังเหลือแต่ผ่านพง สีได้บ่ กำลังมา
ได้แล้วนะสำนีนะ
นี่อันนี้เป็นผลงานของพันหมวนเด้อนี่เด้อสามตัวของพันกึ่งปิ่งกินเลย
นิ้ว
พันกึ่งนี่ใจลอยปิ่งกินเลยมื้อนี้
สองตัวสิ
สองตัวตัวหนึ่งหนูตัวหนึ่ง
ไอ้หนูไอ้จอน
อันนั้นเป็นนก
ยิงลักอันนี้อันนี้นกเดปืนแก๊บเบอร์เบอร์สามยิงนี่
อ้าวอันนี้ของพานเองเนี่ย
ของพาน
ของพานเองได้นกกับหอกตัวหนึ่ง
โอ้นัดดู
เอาถือว่ามานอยู่มื้อนี้นะพอได้กิน
เอามาครับมันอยู่นี่ลืมมาออกโอ้
เอาถามพันพงมึงดูได้บ่จักโตยิงไทยยิงว่า
ยิงทิมยิงทิมเลย
นี่ยังตุ้ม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 
อย่าว่าได้ปืนมาถึกอีกเบียร์ก็ถึกแล้วนะ
ซอกสงแงะสงแงะซอกโดนโดนเห็นอ่า
อ้าวพันพงก็ยิงตกซอกบ่เห็น คือมื้อนั้นล่ะเอาก็ซอกบ่เห็น
ยิงสาม
ไอ้ซอง
ได้หนึ่ง
โอ้
ตกนี่รักนะเอ็มเป็นจะได้มาเป็นซอกบ่เห็นบ่
พันพงยิงสามได้ได้หนึ่งโตซอกบ่เห็นสอง
อ้าวหกทองแดงอีกแล้วอ้าวความเสียดาย
ว่ามื้อนี้ก็มีจำนี้
บ่นี้ไปซอกอีกนะนี่
ผลงาน
มน
อ้าวถือว่าการหาเลาะหากินเฮามื้อนี้การนั่งเฝ้าหอกเฮามากับทีมงาน
เอ๊ะไม่ก็ได้
สามคนสี่คน ก็พอได้โตอยู่เนาะได้ผู้ละหนึ่งสองสามโตเอาสันที่ว่าคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้นะอย่าลืมนะผู้ที่มักคลิปแบบนี้ก็กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป นี่ทีมงานเฮาทีมงานล่ากิน <laughs> ล่าซอกหาอยู่หากิน
พวกนี้เตรียมเข้าคุก
ฮะ